สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Princess Connect Re กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผม hype มากนะครับผม เพราะวันนี้เป็นการอัปเดตตู้ตัวละครใหม่เข้ามานะครับผม นั่นก็คือตู้ตัวละครของ ซาเรน summer นะครับผม อ้าว เอ๊ะ
Wait a minute.
Wait what เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว ซาเรน summer ผมหายไปไหนอะ แล้วทำไมมันถึงเป็นเปโกะชุดว่ายน้ำกับแคลชุดว่ายน้ำ rerun ล่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเกม เกมเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย เฮ้ย ที่เราคุยกันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วมีนี่ด้วยนะ คือแบบยังไงเดีย อันนี้คือเศษใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไร เกมอะไรของมึงเนี่ย จะให้ผมเสียเพชรก่อนซาน summer อีกเหรอ เออ เกมมึงนะ มึงนะ โอ้โห ยังจะดูดเพชรผมไปอีกเนาะ ก็ได้ก็ได้ ให้ดูดเพชรนิดหน่อยก็ได้ ให้สักสาม multi แล้วกัน อ่ะ ไหนๆก็ rerun ทั้งที ให้ไปเลยสาม multi ต้องออกด้วยนะ อย่า อย่า อย่ามาเกลืออัดหน้านะ เข้าใจไหมเกม ไป ถ้าเกลืออัดหน้านี่คือคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะ ผมบอกเลย ไปเติมด้วยแบบ multi ก็เกลือ เฮ้ย ไปเติมด้วยซิงเกิลเกลือ อะไรเนี่ย ห้า คืออะไรวะ มันคือ price เหรอ ห้า อ๋อ อ๋อ ถ้าได้ที่หนึ่งก็ได้เศษ เยอะมาก มีโอกาสได้เศษ เฮ้ย ก็ดีนี่ อ่ะ มา สาม multi เท่านั้นนะ ออกให้ด้วยนะ อย่าเกลือนะ เข้าใจไหม อัตราออกก็ ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนเดิมใช่ไหม อยู่ อยู่ไหนวะ ศูนย์จุดสาม โอเค ศูนย์จุดสาม จำผิด rate อีก โอ้ อ่ะ ออก ออก ขอให้ออกอ่ะ ขอให้ออก multi แรก <laughs> ตู้ rerun มึงก็ทำร้ายกูได้เนาะ โอ้โห multi แรกมึงก็เกลืออัดหน้ากูแล้วอะ อะไรของมึงเนี่ย เกม อะไรของมึง อ๋อ ที่หนึ่งมีไหมหกหกห้าห้าเฮ้ยหนึ่งเหรอสามโอเค ก็ยังมีลุ้นลุ้นของได้เยอะอยู่สามอ่ะ อ่ะเสร็จแคลห้าเศษ โอเค ให้ตายเถอะ ขอเหอะนะจริงๆ rerun ทันที อยากได้แคลมาก ขอแคลเพราะอยากได้แคล โอ้โหแม่ง ไม่คิดจะ downloading อะไรให้เลยเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
เกมมึงจริงจังปะเนี่ย ถ้าอย่างนี้เกลือก่อน ซาเร็น summer เข้ามา กูก็ เหมือนแบบมาเกลือก่อนนะนะ คือขัดเกลือก่อนแล้วค่อยไปเปิดซาเร็น summer แล้วจะได้เลยใช่ไหม ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ มึงอย่ามาหักหลังกูนะเกม แม่ง มีที่หนึ่งไหม ห้า หก โอ้โห ชีด โอ้โห แม่งโคตรเกลือ มา มาสุดท้าย ไม่ได้คือไม่ได้ละ เดี๋ยวเพชรหมดไปกับตู้เนี่ย แม่งก็ไม่คุ้มอีก
Yeah, baby!
Yes เอาว่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
มาว่ะ ตัวอะไร แคลนะ ขอแคลนะมึง ขอแคลเข้าใจไหม ไม่เอาเปโกะ ไม่เอาเปโกะ เอาแคลมา แคลออกมา เย้
ちょっとあんた、見てないで早く助けて。
เย้ <laughs> เออ ไม่เกลือเว้ย เออ ไม่เกลือเว้ย เอาว่ะ ไม่เกลือเว้ย โอ้โห แคลขอบคุณครับ เยี่ยม พอเลิกปิดตู้ไปเลย ไม่หวังอะไรแล้วนะครับผม <laughs> yes แคลเว้ย แคลเว้ย โอ้โห เปโกะไม่ต้องเอานะครับผม
そっか、
โอ้โห
コッコロちゃんも精霊たちとお話できるのね。
ผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ย จะมาเปิด ซาเร็น summer แล้ว คิดว่า ซาเร็น summer เข้าเกมมาแล้ว แต่ทำไม มึงเอาตู้ rerun กลับมาก่อน โอ้โห น้ำตาจะไหล แต่ไม่เป็นไร คุ้ม
ね
ถือว่าคุ้มเป็นสามติดที่คุ้มมากนะฮะ
またこのお花畑を。
一緒に見に来てくれ。
คลิปนี้ก็ ไม่ได้ตั้งใจนึกว่าจะได้ได้เปิดซาเร็นแล้วนะครับผมแต่ก็ได้แคลมาก็ถือว่าดีนะครับผม
精霊使いにとって約束は何よりも大切なんだからね。
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ